เดี๋ยวผมเล่าเรื่องสั้นเรื่องนึงให้ฟังดีกว่า ตอนผมขับไรเดอร์นะครับผม มันมีออเดอร์ที่ว่า เราไม่ได้อยากจะรับเลย คือตอนนั้นผมกำลังจะปิดแอปกลับบ้านแล้ว ในช่วงเวลาสักสี่ห้าทุ่มได้เนี่ย ผมได้รับออเดอร์หนึ่ง ระยะทางก็ เกือบสิบกิโล ถือว่าไกลพอสมควรได้ครับ ตอนนั้นเนี่ยผม ที่แรกว่าจะปัดหรือจะรับดีนะ แต่ตัวสุดท้ายแล้วอะรับก็ได้ก่อนเข้าบ้าน ผมเลยตัดสินใจที่จะรับออเดอร์ พอผมยืนยันออเดอร์ไปที่ร้านอาหารเนี่ย ผมก็ไปถามกับ เจ๊เจ้าของร้านว่าเจ๊ ทำไมออเดอร์ลูกค้านี่มันลูกค้าใหม่แน่ๆเลย เพราะว่าผม ไม่เคยรับออเดอร์นี้มาก่อนเลย ขอบคุณสำหรับแฟนคลับครับผม สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับผม ยินดีต้อนรับทุกคนครับ ตอนนั้นผมก็ ด้วยความสงสัยถามเจ๊ว่าน่าจะลูกค้าใหม่ใช่ไหมเจ๊ เจ๊รู้จักคนนี้ไหม แล้วหมู่บ้านเนี่ย ผมก็ไปกดแผนที่ จี พี เอส ให้กับ เจ๊ดูว่าเนี่ยผมได้ออเดอร์ตรงนี้ เจ๊เจ้าของร้านบอกกับผมว่า ไม่เคย ไม่เคยเห็นใครไปส่งเจ้านี้นะ เจ๊ก็เพิ่งได้ ผมก็อ่าโอเค ตกลงรับไประยะทางประมาณเก้ากิโลครับ ผมขับตามทางไปเรื่อยๆ บอกเลยว่าเส้นทางนั้นน่ะ ผมยังไม่เคยวิ่งไปส่ง ระหว่างขับเข้าไปในเส้นทางมันเริ่มเปลี่ยวเรื่อยๆเรื่อยๆ แล้วมันมี จี พี เอส อ่ะ มันบอกให้เลี้ยวซ้ายลงไปเป็นซอย ซึ่งมันเลี้ยวออกจากถนนใหญ่อ่ะ แล้วมันเปลี่ยวมากๆเลยครับ ในตอนนั้นน่ะ ผมก็ มองเห็นไกลๆเลยว่าไฟอ่ะ หมู่บ้านอยู่อีกเป็นกิโลเลย กว่าจะไปถึงตรงนั้นได้เนี่ยคือมันไม่มีไฟเลยครับ และสองข้างทางเป็นทุ่งนา ตอนนั้นผมก็อ่ะใจดีสู้เสือไปส่งแล้วจะได้กลับบ้าน แล้วปิดออเดอร์ ตัดสินใจได้ก็เลยขับมอเตอร์ไซค์เข้าไปเรื่อยๆ ขับเข้าไป ตามทางเข้าไปเรื่อยๆ ตามแสงไฟที่เห็นอยู่ลิบหลี ระหว่างเข้าไปถึงภายในเนี่ยมันเป็นหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่ง เป็นหมู่บ้านที่หันหน้า ใส่กัน แล้วมีถนนส่วนบุคคลตัดกลางหมู่บ้าน ตอนนั้นผมเข้าไปเนี่ย เห็นพี่รปภนั่งอยู่ป้อม แต่ป้อมมันจะชิดกับ มุมประตูฝั่งหนึ่ง มีความแปลกใจว่าทำไมพี่รปภไม่ ลุกขึ้นมาทักทายหรือเก็บบัตรหรืออะไรบ้าง แต่ก็อ่ะไม่เป็นไรมันดึกแล้วเข้าใจว่าเขาน่าจะปล่อยให้ไรเดอร์เอาอาหารไปส่งได้แบบฟรีสไตล์ พอผมกลับเข้าไปเนี่ยผมสังเกตแล้วว่าบ้านเนี่ยจะมีราวๆยี่สิบกว่าหลังได้ ฝั่งละประมาณสิบหลังได้สองฝั่งหันหน้าใส่กัน ผมต้องไปส่งบ้านหลังสุดท้าย แต่ระหว่างขับไปเนี่ย ผมเห็น คนแก่ คู่หนึ่งทะเลาะกันผู้หญิงกับผู้ชาย ผมไม่ได้สังเกตอะไรมากหรอกแต่น้ำเสียงน่ะน่าจะสักสี่สิบห้าสิบได้ มีปลาข้าวของมีอะไรใส่กันเราไม่อยากสนใจครับอยากไปส่งออเดอร์แล้วกลับบ้าน ระหว่างที่ผมส่งออเดอร์เสร็จ ผมพยายามติดต่อหาลูกค้า แต่พอผมหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา ลูกค้าก็พิมพ์มาว่า ห้อยไว้ตรงนั้นเลยครับ ก็คือลูกค้าตัดผ่านระบบเรียบร้อยแล้ว ในตอนแรกผมไม่ได้ อะไรเลยครับ ปิดแอปแล้วก็เตรียมตัวจะกลับบ้านเพราะว่าส่งออเดอร์เสร็จ ขับรถกลับมาเนี่ย มันผิดสังเกตคือเมื่อกี้ยังมีคนทะเลาะกันอยู่เลย พอผมเลี้ยวรถจะออกไปทางปากซอยอ่ะรู้สึกว่า ซอยมันเงียบและเปี่ยวมาก แล้วเหมือนบ้านทุกหลังอ่ะ ข้างหน้า ทางออกตรงป้อมรปภนะฮะ เหมือนเขาปิดไฟหมดเลยในตอนแรกที่ผมเข้ามายังเปิดไฟอยู่ อ่ะผมก็มีแค่ไฟหน้ารถ พี ซี เอ็กซ์ อะครับก็สว่างสว่างหน่อย ก็ขับออกไปพยายามที่จะขับออกไปจากหน้าหมู่บ้าน ขับไปเนี่ยผมสังเกตซ้ายมือมันมีรถกระบะคันหนึ่งจอดอยู่ แล้วผมเอ๊ะเมื่อกี้ไม่เห็นนะเขาเข้ามาตอนไหนทำไมเราไม่ได้สังเกต แต่เราก็ ไปกลับบ้านดีกว่าจบภารกิจเราแล้ว พอผ่านไปถึงหน้าประตูของหน้าหมู่บ้านเนี่ยพี่ ผมน่ะมองกระจกเข้าไป กระจกข้างมอเตอร์ไซค์ฝั่งขวานะฮะ ปรากฏว่า ไฟบ้านทุกหลัง ไม่ได้ติดเลยครับคือข้างหลังมันมืดหมดเลย ผมก็ไม่กล้าที่จะหันกลับไปเลยเลือกตัดสินใจที่จะขับรถออกไป ระหว่างผมขับรถออกไปอะพี่ อ่ะ ฟังโทษทีนะพอดีติด ระหว่างที่ผมขับรถออกไปครับ ผมได้ยินเสียงตามมา ผมใส่หมวกกันน็อกเต็มใบนะครับผม อยู่ข้างๆผมก็ไม่ได้ยินครับซ้อนผมก็ไม่ได้ยินครับเพราะว่าขับรถอยู่ แต่ได้ยินว่าขอบคุณนะพี่ที่มาส่งอาหาร ตอนนั้นผมแบบเฮ้ยอะไรวะ อ่ะไม่มีอะไรก็ รู้สึกว่าหูแว่วหรือ หูฝาดคิดว่างั้นเพราะเสียงมันเบามากๆกลับบ้านดีกว่า พอไปถึงบ้านนะครับ มันทำให้ผมคิดถึงเรื่องนี้ตลอดเลยผมหยิบโทรศัพท์มาดูว่าเอ๊ะ หมู่บ้านนี้ใครเคยไปส่งไปอะไรไหมก็เลยติดต่อไปหารุ่นพี่คนหนึ่ง ที่ขับไรเดอร์ด้วยกันแต่ว่าเขาเป็นรุ่นพี่เราแล้วก็ขับก็ถามเขาว่า พี่เคยไปส่งหมู่บ้านนี้ไหมผมก็ส่ง จี พี เอส ส่งอะไรไป เขาตอบแชทกลับมาว่า เฮ้ยหมู่บ้านนี้มันร้างไปหลายปีแล้วนะ ผมก็เฮ้ย มันจะร้างได้ไงพี่ผมเพิ่งไปส่งอาหารมาเนี่ยผมไปยัง บ้านคนอยู่กันตั้งหลายหลังเลยอะไรอย่างเงี้ย แกก็บอกว่าเอามันร้างแล้วจริงๆ แต่แกก็บอกมาอีกว่า แต่พี่ก็ไม่ได้เข้าไปฝั่งนั้นประมาณสักปีสองปีแล้ว มันอาจจะมีการรีโนเวทหรือปรับปรุงหมู่บ้านใหม่เพื่อมาใช้งานก็ได้ ผมก็เลยบอกงั้นเดี๋ยวพี่พาผมไปดีกว่าพรุ่งนี้เช้า ในรุ่งเช้ามาครับ รุ่นพี่ได้ขับรถมอเตอร์ไซค์มาหาผมที่หน้าบ้าน เราก็ได้ไปด้วยกันในจุดที่ส่งอาหารแต่ก่อนจะไปเนี่ยผมขอแวะไปทานอาหารเช้าที่ร้านเจ๊ก่อน เป็นเจ๊ร้านประจำครับก็คือพวกผมจะได้ออเดอร์เขาประจำแล้วก็ ไปทานอาหารที่ร้านเขาประจำด้วย เข้าไปไปถามเจ๊เจ๊อ่ะบ่นผมก่อนเลยว่า เมื่อคืนน่ะ ระบบมีปัญหาหรือเปล่าเงินมันไม่เข้าระบบ ผมก็เลยบอกไม่รู้ครับเพราะคือลูกค้าตัดผ่านบัตร อันนี้คือไรเดอร์ไม่สามารถบอกได้ เจ๊ก็บอกแล้วแบบนี้ทำไงอ่ะเพราะแต่ก็อ่ะแกไม่อยากจะตามมากก็เดี๋ยวรอดูเพราะเงินมันก็ไม่ได้เยอะหกสิบเจ็ดสิบบาทอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่า มันไม่มียอดเข้าแกก็เลยสอบถาม ตอนนั้นหลังกินข้าวเช้าอะไรเสร็จครับ รุ่นพี่ก็พาผมไปสถานที่ที่ผมไปส่งอาหาร รุ่นพี่ผมก็บอกว่าเขาอาจจะรีโนเวทให้สวยขึ้นแล้วก็ขาย ให้ราคาถูกให้คนมาอยู่หรือเปล่าอะไรเงี้ยพอเข้าไปหน้าหมู่บ้านพี่ ประตูเลื่อนหน้าหมู่บ้านนะครับผม ท่านฟัง มันถูกถอดออกไปแล้วแล้วมันเอาไปพิงไว้อยู่ข้างต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่ง ซึ่งมันไม่ได้ปิดแต่ตอนผมขับมาเมื่อคืนนะประตูมันปิดครึ่งหนึ่ง แล้วพี่รปภที่ผมเห็นน่ะคือ ป้อมรปภนั้นน่ะ หลังคารั่วคือมันหักแล้ว ชำรุดไปแล้วอ่ะแล้วมันวางพิงอยู่ข้างกำแพงอ่ะติดกับประตูอ่ะ ผมก็เลยอ้าว แบบนี้มันไม่ใช่แล้วแล้วพี่ผมก็บอกนะพี่บอกแล้วมันร้าง แล้วพอเข้าไปในหมู่บ้านครับปรากฏว่าบ้านทุกหลังมันร้างหมดเลย แล้ว รถที่ผมเห็นน่ะ มันเป็นรถที่ขึ้นสนิมเป็นซากมีแต่โครงรถที่จอดอยู่แล้วอะครับ แล้วทั้งซอยคือมันเปลี่ยวแล้วไม่มีใครอยู่แล้วตอนนั้นผม เก็บคำถามทุกอย่างไว้ในใจ แล้วก็ไปที่กลับไปที่แบบจุดรวมแก๊งอะไรอย่างเงี้ยก็ไปพูดคุยไปสอบถามเกี่ยวกับ รุ่นพี่หลายๆคน ปรากฏว่ารุ่นพี่คนอื่นเนี่ย ก่อนหน้าที่ผมจะเข้าไปส่งออเดอร์เนี่ยมันมีคนเข้าไปก่อนผมแล้ว แล้วไปเจอมาหลายคนแล้วกับหมู่บ้านนี้ เขาบอกว่าหมู่บ้านนี้นะ มันร้างมานานพอสมควรแล้ว มันมีเหตุการณ์ที่ว่าสองตายายคู่หนึ่ง เป็นเพื่อนบ้านที่อยู่ตรงข้ามกัน จะทะเลาะกันทุกวันเรื่องจอดรถ คือจะมีคุณตาเนี่ยที่เป็น เจ้าของกระบะนะชอบเอารถมาจอดหน้าบ้าน ทั้งที่ในบ้านมีที่จอดรถแต่ว่ากลับเอาที่จอดรถอะมาวางของหรือปลูกพืชปลูกผักอะไรอย่างนี้ ทำให้คุณยายที่อยู่ฝั่งตรงข้ามบ้านนะรู้สึกไม่พอใจ ก็มีปาข้าวของไปไปที่หน้าบ้านปาข้าวของไปในรั้วบ้าน หรือบางครั้งเอาเมจิกเอาอะไรไปเขียนรถไปเขียนสีรถของคุณตา คุณตาบางครั้งโมโหก็เอาขวดเหล้าขวดเบียร์ปาเข้าไปในร้าน ซึ่งคุณยายเนี่ยเปิดร้านของชำอยู่ฝั่งตรงข้าม ปรากฏว่า นานเข้านานเข้า มันมีเหตุการณ์ที่น่าเหลือเชื่อคือคุณยาย เอาไฟไปจุดเผารถคุณตาครับ เพราะว่าบอกไม่ฟัง ทำให้รถคุณตาเนี่ย ไฟไหม้ทั้งคันครับ แล้วคุณตารู้สึกโกรธมาก ก็เลยไปทำร้ายคุณยายจนเสียชีวิต หลังจากที่คุณตาจบเรื่องนั้นเสร็จ โดนกดดันจากเรื่องคดีและครอบครัวของฝ่ายผู้เสียชีวิต ทำให้คุณตาทนไม่ไหว ผูกคอตัวเองเสียชีวิตอยู่ในหมู่บ้านนั้นเช่นกัน สรุปแล้วเหตุการณ์ที่ผมเห็นคนแก่ทะเลาะกันคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาก่อนหน้านั้นแล้ว และพูดไปถึงลูกค้าที่สั่งออเดอร์ผมบ้านหลังสุดท้าย เขาบอกว่าบ้านหลังนั้นน่ะ มันไม่มีคนอยู่หรอก คือหลังจากที่หมู่บ้านนี้มันร้าง แล้วเหมือนเขาอ่ะถือวิสาสะเข้ามาอยู่ ในตอนแรกอ่ะ เข้ามาอยู่ฟรีโดยไม่มีค่าใช้จ่ายอะไร แต่เจ้าของบ้านเนี่ย เจ้าของที่นะฮะ พยายามมาขับไล่ ทำต่างๆนานา เขาก็ไม่ยอมออก จนเจ้าของที่เนี่ย ได้ไปจ้างวัยรุ่นให้มากวน เพื่ออยากจะให้เขาออกไปจากที่บ้านหลังนั้น เขาก็ไม่ยอมออกไป เขาก็ได้แต่มีคำพูดว่า มันร้างแล้ว ไม่ได้ใช้แล้ว แบ่งๆกันใช้ไม่เห็นเป็นอะไรเลย ตอนนั้นคือเจ้าของบ้านเขาก็เริ่มรุนแรงแล้ว เขาเริ่มมีอารมณ์แล้วว่าทำไมมันดื้อขนาดนี้ เดี๋ยวเขาจะไปแจ้งตำรวจไปแจ้งอะไรละ หลังจากที่เจ้าของบ้านได้ไปแจ้งความ ตำรวจได้เข้ามาไกล่เกลี่ยได้พูดคุย เขาก็ไม่ยอมออกสักที จนเจ้าของบ้านจะแจ้งข้อหาบุกรุก หลังจากนั้น เช้าวันต่อมา ได้ข่าวว่าบ้านหลังนั้นถูกไฟไหม้ทั้งหลังเลย และพบว่าคนที่อาศัยอยู่ในนั้นเสียชีวิตไปแล้ว เหตุการณ์เกิดจากที่ ระบบครัวมันไม่ปลอดภัยครับ ซึ่งทางบ้านเนี่ย ได้ทำระบบท่อส่งแก๊สไว้ แล้วทางคนที่เข้าไปอยู่อาศัยคือผู้บุกรุกเนี่ย ดันไปใช้แล้วมันไม่ได้ดีเหมือนแต่ก่อนแล้วครับ ทำให้มันรั่ว แล้วระหว่างที่จุดไฟอ่ะ มันมีประกายไฟทำให้มันไหม้ทั้งทั้งหลังเลย ส่วนสาเหตุที่ทำให้เขาหนีออกมาไม่ได้เนี่ย ตำรวจไม่สามารถรู้ได้เลย สรุปแล้วบ้านที่ผมไปส่งอาหารนั้นน่ะ มันไม่มีคนอยู่ แล้วคนที่สั่งอาหารผมเป็นใครก็ไม่รู้ ซึ่งโดนแกล้งหรือเปล่า ผมคิดว่าอาจจะโดนแกล้งก็ได้ แต่บ้านหลังนั้นน่ะมันไม่มีคนแล้ว และหมู่บ้านนั้นก็ไม่มีใครอาศัยอยู่เลย บ้านยี่สิบหลังก็คือบ้านร้างทั้งหมดเลยครับ นี่เป็นเรื่องราวของสมัยที่ผมขับไรเดอร์นะฮะ